สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคิมเล่าเรื่องแบบไทยๆอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าประวัติของพระพิฆเนศนะครับผมมหาเทพแห่งความสำเร็จนะผมแห่งความประสบสำเร็จนะครับก็เห็นดังภาพเลยนะครับเราก็จะมาเล่าประวัติของพระพิฆเนศนะครับผมเป็นเทพแห่งศิลปะนะครับแล้วก็เป็นเทพแห่งความสำเร็จในด้านต่างๆด้วยนะครับผมนะครับเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับโอเคไปไปกันเลยพระพิฆเนศนะครับผมเป็นเทพเจ้าที่หลายคนให้ความเคารพบูชานะครับผมโดยคนส่วนใหญ่นั้นจะคุ้นเคยในการพบเห็นรูปปั้นของพระพิฆเนศนะครับที่มีเศียรเป็นช้างและมีร่างกายเป็นมนุษย์นะครับนั่งอยู่บนเฟอร์นิเจอร์นะครับทองคำนะครับปูด้วยพรมแดงตามสถานที่ต่างๆและเป็นที่เคารพบูชาสักการะนะครับผมของนักศึกษามหาวิทยาลัยกรมศิลปากรไอ้กรมไม่ได้กรมนะครับศิลปากรเฉยๆนะครับผมติดนะที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ก็มีนะที่ผมเรียนอยู่นะครับผมเพราะมีความเชื่อว่าพระพิฆเนศนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะความรู้และความสำเร็จนะครับพระพิฆเนศนั้นนะครับเป็นเทพเจ้าของชาวฮินดูนะครับผมเป็นโอรสของพระศิวะนะครับหรือว่าพระอิศวรนะครับอีกชื่อหนึ่งนะครับของพระศิวะและเชื่อว่าพระพิฆเนศนั้นเป็นองค์เทพผู้จัดความขัดข้องนะครับและเป็นผู้ที่อำนวยการความสำเร็จให้กับกิจการต่างๆทั้งปวงด้วยนะครับผมชาวอินเดียนั้นเมื่อจะประกอบพิธีต่างๆนะครับทางศาสนาหรือว่ามีการเล่าเรียนวิชาต่างๆนะครับผมทางด้านศิลปะนั้นก็ต้องมีการบูชาความเคารพต่อองค์พระพิฆเนศนะครับก่อนเพื่อความสำเร็จในการกิจการนั้นๆนะครับแล้วก็การเรียนด้วยนะครับผมประวัติของพระพิฆเนศนะครับผมตามตำรานั้นเล่าว่าพระพิฆเนศนั้นนะครับเป็นโอรสของพระแม่ปารวตีนะครับหรือชื่อหนึ่งของไทยแล้วก็ชื่อว่าพระแม่อุมาเทวีนะครับผมพระเป็นพระมเหสีของพระศิวะนะครับได้เสกขึ้นมาเพื่ออยู่คอยรับใช้ครั้นที่พระศิวะนั้นเสด็จไปบำเพ็ญสมาธิเป็นระยะเวลานานนะผมซึ่งครั้งนั้นนะครับพระแม่ปารวตีต้องอยู่เพียงลำพังนะครับจึงเสกให้เสกนะฮะดูเสียงจึงเสกให้พระโอรสนั้นมาดูแลและปกป้องคนที่จะเข้ามาทำร้ายนะครับและก่อความวุ่นวายนะครับผมมีอยู่คราวหนึ่งนะครับที่พระแม่ปารวตีนั้นต้องการสรงน้ำนะครับในตำหนักด้านในนะครับผมจึงได้สั่งให้พระโอรสนั้นคอยเฝ้าหน้าประตูไว้นะครับและรับสั่งไว้ว่าห้ามไม่ใครก็ตามนะครับเข้ามาในตำหนักโดยเด็ดขาดนะครับผมแต่ในครั้งนั้นเป็นคราวเดียวกับที่พระอิศวรนั้นกำลังกลับมาครับจากการบำเพ็ญเพียรนะครับผมและเมื่อเข้ามาครับก็พบเด็กหนุ่มวัยรุ่นนะครับผมนั่งขวางหน้าไว้อยู่นะครับผมเด็กหนุ่มนั้นนะครับก็ไม่พระศิวะนั้นเข้านะครับผมทำตามคำสั่งของพระมารดานะครับผมพระศิวะนั้นจึงโกรธมากนะครับและทั้งสองนั้นจึงได้ทะเลาะกันครับจนเกิดเรื่องใหญ่โตทั่วทั้งสวรรค์นะครับผมเทพทั้งสวรรค์นั้นก็เกิดความวิตกกังวลนะครับผมต่อหายนะที่ได้เกิดขึ้นนะครับ แต่ในที่สุดนะผมพระโอรสนั้นก็ถูกตรีศูลของพระศิวะนะผมตัดศีรษะขาดจนสิ้นใจตายนะผมโดยที่พระศิวะไม่รู้เลยว่าเด็กหนุ่มนั้นผู้เป็นโอรสของพระมเหสีของตนนะผมที่ถูกเสกขึ้นมานะครับผม เมื่อพระแม่ปารวตีนะผมได้ยินเสียงดังคึกโครมนะครับก็ได้เดินออกมาดูเมื่อเห็นว่าพระโอรสนั้น ได้ถูกปลิดชีพเสร็จแล้วนะครับผมโดยพระสวามีของนางเองนะครับจึงได้ตัดพ้อนะครับผมต่อพระศิวะแล้วก็โศกเศร้าร้องไห้เป็นอย่างมากนะครับ ร้องไห้มากๆเลยครับลูกของตนเองที่สร้างขึ้นมานะครับผมพระศิวะนั้นเมื่อทราบความจริงก็จะรับปากว่าจะฟื้นคืนชีพให้นะครับผมแต่หากศีรษะของพระโอรสนั้นไม่เจอแล้วนะผมเพราะว่าตรีศูลนั้นมีพลังร้ายแรงมากนะครับแบบถูก ฟันคอคอกระเด็นหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผม จนเกือบเลยเวลาที่จะสามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับจึงได้รับสั่งเทพยดาคอยรับใช้พระองค์ว่าให้ออกตามหาศีรษะของสัตว์นะครับ โดยนำศีรษะของสัตว์ตัวแรกที่พบนะครับมาให้พระองค์นะครับผม นะครับเทพยดาเหล่านั้นจึงออกตามหาและได้พบกับช้างเข้านะครับจึงได้ตัดเอาศีรษะของช้างมาให้กับพระศิวะนะครับผมและพระศิวะนั้นก็จึงทำการต่อเศียรคืนให้กับพระโอรสนะครับเพื่อฟื้นคืนชีพนะครับผมพร้อมกับยกย่องให้ตั้งพระนามว่าพระพิฆเนศนะผมซึ่งแปลว่าเทพผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรค อันตรายทั้งปวงนะครับผมและความทุกข์ยากนะครับโดยอวยพรให้ว่าในการประกอบพิธีต่างๆเนี่ย ทั้งหมดนะครับจะต้องมีการบูชาพระองค์พระพิฆเนศก่อนนะครับผมเพื่อความสำเร็จของพิธีเหล่านั้นนะครับ นะครับผมจากนั้นนะครับพระพิฆเนศนั้นก็ได้เป็นเทพที่เป็นตัวแทนของความสำเร็จทั้งปวงนะครับผมโดยรับ การเคารพจากชาวฮินดูนะครับอย่างมากนะครับผม เพราะเดิมทีนะครับชาวฮินดูนั้นจะนับถือเทพทุกชนิดที่เป็นสัตว์นะครับผมและเชื่อว่าช้างนั้นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับในบรรดาสัตว์ทั้งหมดนะครับผมจึงยกให้พระพิฆเนศนั้นเป็นหัวหน้าเทพของเหล่าเทพ นั่นเองนะครับผมยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่า อะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคลิปนั้นจะสั้นเกินไปนะครับผม นะครับมันมีหลายตำนานมันมีหลายตำรามากนะผมแต่ผมยกมาตำราเดียวเพราะว่าที่ผมไปค้นหามานะผมบอกว่ามันพึบเลยนะครับ มันมีเยอะมากนะครับผมตำนานพระพิฆเนศประวัติของพระพิฆเนศนะครับผมโอเค อย่างที่เราเห็นในภาพใช่ไหมครับพระพิฆเนศนั้นเนี่ยมีงาข้างหนึ่งที่สมบูรณ์นะครับผมและอีกข้างหนึ่งที่หักนะครับ เราจะมาฟังตำนานของงาพระพิฆเนศนะงาหักนะโอเค ตำนานแรกนะผมก็คือเมื่อพระพิฆเนศนั้นถูกตัดศีรษะมนุษย์ออกนะครับผมพระนารายณ์ผู้มีหน้าที่ไปหาศีรษะมาใหม่นะผมมาเปลี่ยนให้นั้นนะครับไปพบกับลูกช้างที่งาหักอยู่แล้วนะครับข้างหนึ่งจึงนำเศียรนั้นมาต่อ คืนให้นะผมจึงเป็นเศียรช้างงาหักข้างหนึ่งนะครับตำนานที่สองนะผมก็คือ โดนขวานฟ้าของพราหมณ์ปรศุรามนะผมฟันงานะครับผมหักไปข้างหนึ่งนะครับ โอเคไปฟังเรื่องราวกันเลยตำนานนี้นะผมได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งนะครับคือตำนานที่เกี่ยวเนื่องกับ อวตารปางหนึ่งของพระนารายณ์นะผมก็คือฤาษีปรศุรามนั่นเองนะผมวันหนึ่งนะครับ จะเข้าไปเฝ้าพระศิวะสังกรนะครับผมแต่มหาเทพนั้นสั่งให้พระคเนศนั้นเฝ้าไว้นะครับไม่ให้ใครนั้นเข้ามารบกวนนะผมระหว่างทรงบำเพ็ญสมาธินะครับแต่ฤาษีปรศุรามนั้นใจร้อนมากๆเลยนะครับจะเข้าเฝ้าให้ได้เลยนะครับผมไม่ฟังคำทัดทานนะครับจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นนะครับผม และทำให้ปรศุรามนั้นนะครับใช้ขวานฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์นะผมที่ได้จากพระผู้เป็นเจ้านะผมขว้างไปนะครับพระคเนศนั้นจำได้ว่า คืออาวุธของพระบิดานะครับผมจึงนำงามารับไว้นะผม ทำให้ขวานถูกงาของพระคเนศนั้นจนหักลงนะผม แม่ปารวตีนั้นนะครับพระแม่ปารวตีนะครับ ได้ยินเสียงร้องของพระพิฆเนศนะผมออกจึงออกมาจากตบะนะครับและเข้ามาถามว่าผู้ใดนั้นทำงาของพระพิฆเนศนั้นหักนะครับผม ปรศุรามนั้นก็ออกมารับผิดนะครับจึงถูกสาปให้พลังลด ลงครึ่งหนึ่งนะครับผมและต้องไปบำเพ็ญเพียรเพื่อล้างบาปของตนเองนะครับผมนั้นต่อไปนะผมก็คือตำนานของพระพิฆเนศนั้นถอดงาขว้างใส่พระจันทร์นะครับผม ตำนานนี้นะครับก็คือในวันฉลองคเนศจตุรถีนะครับผมพระคเนศนั้นได้กินขนมมากจนเกินไปนะครับและได้ขี่หนูมุสิกานั้นกลับมานะครับผมยังเขาไกรลาสนะครับ แต่เกิดสะดุดล้มนะครับลงนะครับผมขนมนั้นก็ทะลัก ออกมานะครับจากท้องจนหมดเลยนะครับผม จันทาเทพหรือว่าพระจันทร์นะครับผม มองอยู่ก็หัวเราะเยาะนะครับผมออกมานะครับด้วยความโกรธของพระพิฆเนศนะครับผมจึงถอดงานะครับแล้วเอางาขว้างไปถูกพระจันทร์นะครับผมทำให้พระจันทร์นั้นดับมืดไปนะครับผม ทุกชีวิตนั้นก็เดือดร้อนมากเลยนะครับผมจนทวยเทพนั้นต้องมาขอร้องให้พระพิฆเนศนั้นอภัยให้พระจันทร์ด้วยนะครับผม พระพิฆเนศนั้น ก็ให้อภัยแก่พระจันทร์นะครับและต่อจากนี้นะครับผม ให้พระจันทร์นั้นส่องแสงได้ไม่เต็มดวงนะครับผมจะค่อยๆขึ้นนะครับผมเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดับแสงไปนะครับผม ก็เป็นที่มาของข้างขึ้นข้างแรมนะครับผม ในเทศกาลของคเนศจตุรถีนะครับผมใครมองพระจันทร์นะครับผู้นั้นก็จะเป็น จันทานนะผมวิธีแก้คือใครเผลอมองนะครับให้ญาติพี่น้องสาปแช่งนะครับผมด่าว่ากันเพื่อการแก้เคล็ดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราต่อไปต่อไปตำนานกันเลยนะครับเรามาถึงตำนานสุดท้ายกันแล้วนะครับผมตบมือหน่อยครับเย้ นะครับผมโอเคไปฟังตำนานกันเลยนะครับตำนานสุดท้ายนี้ก็คือ เสียงาเพราะปราบอสูรนะครับผมตำนานสุดท้ายก็คือมีอสูรตัวหนึ่งนะครับได้รับพรจากพระศิวะนะครับผมนามว่า โคชะมกสูรนะครับผมเป็นอสูรช้างนะครับก่อกวนความสงบสุขของโลกนะครับผมและไม่สามารถถูกฆ่าได้ด้วยมนุษย์นะครับผมเทพปีศาจนะครับและสัตว์นะครับแต่ด้วยพระพิฆเนศนั้นไม่ได้เป็นสิ่งดังกล่าวนะครับผม <coughs> เบื้องต้นจึงได้รับการนะครับขอร้องให้ทรงไปปราบนะครับผมก็ทรงได้ไปหักงานะครับและพุ่งเป็นหอกครับปักกลางอกอสูรนะครับผมอสูรนั้นนะครับก็กลายเป็นหนูนะครับพระพิฆเนศนั้นก็ขี่หลังนะครับผมใช้บ่วงบาศจับนะครับและอสูรนั้นก็กลายเป็นมุสิกะนะครับผมบริวารของพระพิฆเนศนั่นเองนะครับผมตำนานนี้นะครับอาจจะแตกต่างจากเราเราและท่านๆที่ได้คุ้นชินนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ประวัติของพระพิฆเนศนะครับผมแล้วก็มีประวัติของพระพิฆเนศงาหักด้วยนะครับผม ชื่อของพระพิฆเนศนั้นก็มีเรียกหลายชื่อนะผมไว้ผมจะมาต่อในคลิปหน้านะครับแล้วก็คลิปหน้านั้นจะเป็นปางของพระพิฆเนศนะผมว่ามีกี่ปางมีปางอะไรบ้างนะผมจะเป็นคลิปในอาทิตย์ถัดไปนะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะทำเล่าเรื่องรามเกียรติ์ต่อนะครับผมก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนนั้นกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ครับนะครับผมแต่ช่วยๆกันหน่อยนะครับครับผมผมก็จะพัฒนาการเล่าเรื่องคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเคไปแล้วบ๊ายบาย